สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น เคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ เชิญรับชมข่าวค่ะ จังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดตาก รองแม่ทัพภาคที่ 3 ประชุมหารือการดำเนินการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก พบระเบิด M26 กลางไร่มันสำปะหลังที่ชายแดนไทยพม่าอำเภอพบพระ รองแม่ทัพภาคที่ 3 ประชุมหารือการดำเนินการเขตเศรษฐกิจพิเศษตากร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดตากและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดตากเพื่อรองรับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตากและการสถาปนาบ้านพี่เมืองน้อง Sister City แม่สอดเมียวดีค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด พลตรีคู่ชีพเลิศงิม รองแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานการประชุม เรื่องการดำเนินงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ร่วมกับนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พลตรีนพพรเรือนจันทร์ ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดตากทุกหน่วยงานโดยเบื้องต้นได้แบ่งการทำงานออกเป็น 5 เรื่อง ประกอบด้วยเรื่องของที่ดินในการรองรับการขยายตัวด้านการลงทุน โดยการเริ่มสำรวจจากทั้งหมด 14 ตำบลของ 3 อำเภอ โดยถือเป็นเรื่องสำคัญในระยะเร่งด่วน เพราะที่ดินเป็นปัจจัยเบื้องต้นในการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของเงินทุน ในส่วนของการจูงใจให้คนมาลงทุนในพื้นที่ เรียกได้ว่าเป็นสิทธิประโยชน์และสิทธิพิเศษโดยเร่งให้ทำความเข้าใจกับประชาชนและนักธุรกิจ เพื่อให้สามารถเข้าถึงกระบวนการได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของแรงงาน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่กำลังอยู่ในระบบของกระทรวงแรงงาน เป็นผู้ที่รับผิดชอบ และการจัดตั้งศูนย์ One Stop Service หรือ OSS เรื่องที่ 4 ศูนย์ OSS เป็นศูนย์รวมของการเอื้ออำนวยในการดำเนินงาน โดยการบูรณาการร่วมกันและเรื่องที่ 5 เป็นการอำนวยความสะดวกเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ด้านถนน สะพาน ไฟฟ้า ประปา สาธารณูปโภค การบริหารจัดการและการจัดเก็บขยะมูลฝอย รวมถึงการจัดตั้งสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และสำนักงาน Sister City โดยการจัดการประชุม เพื่อดำเนินการหารือการขับเคลื่อนการทำงาน และการวางแผนการทำงานในทุกๆวันพุธ โดยจะเน้นการทำงานในทุกๆภาคส่วนร่วมกัน
ผู้สูงอายุชุมชนอิสลามจัดประชุมประจำเดือนมกราคม 2558 ค่ะ
กลุ่มงานสาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกับผู้สูงอายุชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอด จัดกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ พร้อมประชุมประจำเดือนมกราคม ณ ที่ทำการอาคารการเคหะชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด โดยมีนายชิดขันแก้ว ประธานชุมชนอิสลาม พร้อมนายเมธายิ่งยวด ประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นำผู้สูงอายุในชุมชนอิสลาม ร่วมจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การตรวจสุขภาพ วัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง การชี้แจงให้แก่ผู้สูงอายุ และผู้เข้าร่วมการประชุมได้รับทราบ ถึงการเข้าร่วมเป็นสมาชิก บ้านมั่นคง ของผู้ที่มีรายได้น้อย และผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัย พร้อมทำความเข้าใจในการสมัครสมาชิกโครงการบ้านมั่นคง ของชุมชนอิสลาม โดยนางมณีพันธ์โคตรบุตร คณะกรรมการบ้านมั่นคง และการชี้แจงการเข้าร่วมกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดในทุกๆเดือน โดยนายเมธายิ่งยวด ประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ปิดท้ายของการประชุมเป็นการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน
เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนท้ายรถยนต์ เศษกระจกบาดคอ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ร้อยตำรวจโทประยูรกำลา ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตาก ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย บนถนนสายแม่สอดแม่ระมาดตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอด บริเวณหน้าโรงเรื่อยสิรินิยม จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพกู้ภัยตำบลแม่ปะรุดเดินทางไปณที่เกิดเหตุสี่แยกสัญญาณไฟจราจรพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าสีฟ้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควาย 6280 ตาก จอดอยู่กลางถนน บริเวณท้ายรถมีรอยยุบ โดยมีนายหน่ายอ่องอายุ 40 ปี ไม่มีนามสกุลสัญชาติเมียนมาเป็นคนขับรถดังกล่าว นอกจากนี้พบนายอมิน นั่งอยู่ด้านในของรถถูกเศษกระจกบาดคอได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยห่างจากจุดเกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร 2710 ตากบริเวณหน้ารถมีรอยยุบ โดยมีนายโซอ่องอายุ 50 ปีไม่มีนามสกุลสัญชาติเมียนมาเป็นผู้ขับ จากการสอบถามนายหน่ายอ่องให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนได้ขับรถบรรทุกอุปกรณ์ครัวเรือนมาเต็มคันรถ มุ่งหน้าไปในเขตเทศบาลนครแม่สอด ในขณะที่ไฟสัญญาณจราจรกระพริบเป็นสีแดง ตนจึงจอดรถ ต่อมามีนายโซอ่องขับรถติดตามหลังมาชนท้ายรถของตน จนกระทั่งทำให้กระจกด้านหน้ารถแตกและเศษกระจกด้านหน้ารถกระเด็นบาดคอนายอามินที่นั่งมาในรถด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
พบระเบิด M26 กลางไร่มันสำปะหลังชายแดนไทยพม่าอำเภอพบพระส่งทหารเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่บริเวณชายแดนไทยพม่าอำเภอพบพระจังหวัดตากนายพนาไพรแซ่ม้าผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่ยอดคีรีหมู่ที่ 10 ตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากได้รับแจ้งจากเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังรายหนึ่งว่าพบระเบิดในไร่มันสำปะหลังระหว่างกำลังขุดหัวมันภายหลังได้รับแจ้งได้รายงานไปทางฝ่ายปกครองอำเภอพบพระและแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พบพระทราบจากนั้นได้แจ้งหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดโดยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 นำโดยพันโทวัฒนารอดแสวงผู้บังคับกองพันกองควบคุมชกร.4 พร้อมด้วยร้อยตรีอภิสิทธิ์โตพลัดหัวหน้าชุดเก็บกู้ระเบิดกองกำลังนเรศวรพร้อมชุดปฏิบัติการพบระเบิดสังหาร M26 ซึ่งยังใช้การได้ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารสามารถดำเนินการเก็บกู้ได้อย่างปลอดภัยซึ่งระเบิดสังหาร M26 น่าจะเป็นของกองกำลังทหารชนกลุ่มน้อยจากฝั่งพม่าที่อยู่ติดชายแดนและนำติดตัวข้ามมาฝั่งไทยและได้นำมาทิ้งไว้ในไร่มันสำปะหลังดังกล่าว
ธนาคารออมสินอำเภอพบพระสนองนโยบายรัฐบาลขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากภายใต้โครงการสินเชื่อให้สิทธิประโยชน์ทางการเงินสำหรับนักลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ
ธนาคารออมสินให้สินเชื่อสำหรับโครงการให้สิทธิประโยชน์ทางการเงินสำหรับการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โดยนางชนิภาพัฒนานิมิตรผู้จัดการธนาคารออมสินพบพระกล่าวว่าธนาคารออมสินมีนโยบายสินเชื่อสำหรับโครงการให้สิทธิประโยชน์ทางการเงินสำหรับการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษโดยคุณสมบัติผู้กู้ต้องเป็นบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปหรือนิติบุคคลสัญชาติไทยหรือจดทะเบียนตามกฎหมายไทยหรือผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจและจดทะเบียนพาณิชย์อยู่ในเขตพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษโดยมีประเภทสินเชื่อและวงเงินกู้ระยะสั้นระยะเวลาชำระเงินกู้ไม่เกิน 1 ปี ทบทวนวงเงินทุกปีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อลงทุนในทรัพย์ถาวรและเพื่อขยายกิจการนายสมพงษ์ศรีบัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบกล่าวว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษประกาศสั่งณวันที่ 19 มกราคม 2558 โดยให้จังหวัดตากเป็นพื้นที่ตามนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษ ชื่อเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตาก ครอบคลุมพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภอแม่ระมาด ทำให้นักลงทุนหันมาเตรียมลงทุนในอำเภอพบพระ ประกอบกับอำเภอพบพระเป็นเมืองเกษตร เป็นเมืองธรรมชาติและการท่องเที่ยว และเป็นเมืองที่ติดต่อกับประเทศเมียนมา ซึ่งเดินทางไปอำเภออุ้มผาง ผ่านบ้านวาเล่ ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ ถึงบ้านหนองหลวง อำเภออุ้มผาง ระยะทางเพียง 27 กิโลเมตร ขณะนี้ประเทศเมียนมา อำเภอวาเล่ใหม่ พัฒนาถนน และพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนเมียนมา รองรับการขยายตัวเขตเศรษฐกิจพิเศษตากของประเทศไทยแล้ว
จังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดตาก ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุมศรีสักทอง มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พลตรีกรุณาขุนสูงเนิน ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกตาก และนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตาก คณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดตาก โดยมีวาระการประชุมทั้งหมด 6 วาระ ประกอบด้วย แนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ ประกอบด้วย นายสุนทร มหาวงศ์นันท์ นายอำเภอแม่ระมาด นายยุทธนาสายสิงห์ทอง ท้องถิ่นจังหวัดตาก นายระพีพงศ์ มิตราธรนพคุณ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตาก นายประสงค์ชัยลังกา เกษตรจังหวัดตาก และนายทรงพลหานสิริมีชัย พลังงานจังหวัดตาก และเรื่องรายงานสรุปเร่งด่วนการเบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือน และเร่งรัดประสานการรักษาความสงบเรียบร้อย เรื่องการจัดทำหนังสือเวียนที่ขึ้นเว็บไซต์ภายในเดือนมกราคม 2558 ข่าวสารวายุภักษ์ ดัชนีผู้บริโภคของจังหวัดตาก และสรุปภาวะการค้าชายแดนไทยพม่า อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และการจัดประชุมสภากาแฟประจำเดือนกุมภาพันธ์ โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก รับเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม และการออกหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ กำหนดลงพื้นที่เทศบาลตำบลแม่จะเลา ตำบลแม่จะเลา อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ในวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 และได้มอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลการประกวดสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และการประกวดบรรยายธรรมะในระดับประถมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย มัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย และมอบรางวัลให้กับการประกวดการจัดนิทรรศการในงานตากสินมหาราชานุสรณ์ที่จังหวัดตาก สุดท้ายมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ได้ชนะการประกวดโต้วาทีภาษาอังกฤษ ระดับประเทศ English Debate ระดับมัธยมศึกษา ซึ่งเป็นนักเรียนจากโรงเรียนบ้านป่าอุทิศ 4 ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งสามารถคว้าแชมป์ระดับประเทศได้
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถรับชมการรายงานข่าวจากทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาค่ะ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดนะคะ วันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ